จุดแข็งชอบเติมเกม ส่วนจุดอ่อนของผมน่ะเหรอไม่มีเงิน ถ้าคุณอยากเติมเกมแบบคุ้มจัดๆต้องที่นี่เลยเย้ Richmanshop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%โดยมีแอดมินบริการดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแอดไลน์ @richmanshop อ๋ออย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ หรือหยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลย และตอนนี้เนี่ยเขาก็มีบริการเติมเกมผ่านเว็บด้วย เติม One Punch Man หรือเกมอื่นๆคุ้มกว่าเติมเอง บริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richmanshop อาจารย์เอตัวเอง อาจารย์เอตัวเอง สวัสดีท่านผู้เจริญที่มากไปด้วยปัญญาอ่าฮ่าช่วงนี้ผมก็เบื่อๆในเมืองอะนะก็เลยออกมาสูดอากาศเล่นที่นอกเมืองซะหน่อย แถวนี้มันบรรยากาศดีนะเนี่ยเห็นไหมเอามาวิ่งเล่นได้ด้วยเนี่ยวิ่งออกมาจ็อกกิ้งหรือว่าเราจะไปตกปลาเอามันเดินลงไปในน้ำได้เลยเหรือวะน่ะหรือว่าคุณเนี่ยอาจจะอยากออกมาพักผ่อนแถวชายหาด หรือคุณอาจจะอยากลงเรือโจรสลัดเพื่อไปตามหาพรรคพวกและหาสมบัติวันพีช อะไรกันวะเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชม เรากลับมาที่เมืองของเรากันดีกว่า เอาล่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อ คุณผู้ชมที่มากไปด้วยปัญญาก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยไปกัน และนี่ก็คือโบรอสของโปรเต้ที่พลังอัปเดตล่าสุด 9,538,522 power พร้อมกับคุณสมบัติพลังโจมตี 1,500,000 กับ HP 4,200,000 และอัตรา critical 48% น้อยไปนิดนึง และพลังรวมอันดับ 7 ของเซิร์ฟเวอร์ ตัวละครสุดเก่งอันดับที่ 3 ของเซิร์ฟและเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปสู้กันในลานประลอง โอ้โหยังนานเลยกว่าจะเข้าได้ นี่คุณผู้ชมดูนี่ อันดับในลานประลองของผมตอนนี้ก็อันดับที่ 7 ส่วนอันดับที่ 1 นั่นเหรอเอ้าไม่ใช่คุณกายหงิดแต่ว่าเป็นคุณลุง คุณกายหงิดน่าจะโดนตบไปอยู่อันดับที่ 2 แน่ๆ และนี่ก็คืออันดับตั้งแต่ 1 ถึง 6 ส่วนผมอยู่อันดับที่ 7 เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาทำการท้าทายคุณกายหงิดกัน ซึ่งช่องของเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำคลิปสู้กับคุณกายหงิดมานานมากๆแล้ว น่าจะสักประมาณ 30 ล้านปีก่อนเห็นจะได้ น่าจะเป็นช่วงปลายยุค Jurassic World หรือช่วง Cretaceous ซึ่งมันนานมากๆแล้วที่เราไม่ได้ทำคลิปสู้กับคุณกายหงิดเลย เดี๋ยวในวันนี้ก็จะมาลองซะหน่อยละกัน เดี๋ยวในวันนี้ผมจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้มันสูงขึ้นไปอีก แต่ว่าพลังรวมอาจจะลดลงมานิดนึง นี่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าพลังเนี่ยมันจะลดลงมาจาก9ล้าน5หรือแค่9ล้าน2เท่านั้นเอง แต่ว่าพลังโจมตีมันเพิ่มอีก 50,000 เลยนะเว้ย และก็เลือดเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากๆ ยอมเสียพลังรวมลบแต่แลกมากับ damage ที่เพิ่มขึ้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองทีมนี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชม เกลวินเนี่ยจะได้ออก skill หรือไม่ออก skill เนี่ยช่างมัน ให้จักรพรรดิเด็กเนี่ยให้มันยืนแถวเดียวกับโบรอสให้มันได้ buff critical เพิ่มขึ้น 30% ก็พอแล้ว เอาละคุณผู้ชมแล้วคนแรกก่อนที่เราจะไปสู้กับคุณกายหยิดเนี่ย ผมอยากจะไต่ลานประลองขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยคุณผู้ชม เริ่มจากคนแรกเลยคือคุณอาวัน พลัง 37 ล้านเลยอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ขอท้าสู้ไปเลยกันละกัน เอาละครับคุณผู้ชมการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแล้วแต่ว่าทีม ProtaeXD ความเร็วของโซนิกนั้นเร็วกว่าและก็ได้เริ่มก่อน และมาถึงก็เปิดไปก่อนเลยครับฝังสี่เงาเหลาสี่ทิศอีกฝั่งยืนคิดไป4วันว่าโดนอะไรกันวะเนี่ยแล้วก็ตามไปด้วยชิบะต่อยไป1ทีเกวินปับปับเตะเข้าไป แล้วฝั่งสี่เงาของเขาก็ปาดมาที่โบรอสของผมกับ11 ล้าน damage ครับคุณผู้ชมยังพอทน damage ได้ไหวอยู่และโดนไล่ตีมาโอ้โหจังหวะนี้ก็แลกกันไปแล้วก็ตามมาด้วยอสูรสุนัขออกรบย่อนระเบิดพาเขาไปเกิดชาติหน้าแต่ว่ายังไม่มีใครตายเลยไล่ต่อยไปอีก1ที แล้วก็ได้เวลาโบลอสออกพลังซุปเปอร์กระสุนพลังถล่มดาวยิงจนเขาเหินหาวไปยังอวกาศตกลงมาโอ้โห40 ล้าน damage แตกมาถึง2ตัวคุณผู้ชมแถวล่างไม่ต้องได้ตี damage โคตรจะแรงคุณผู้ชมคือยิงทีเดียวโล่แตกแหกไปเลยแล้วดูคุณอาวันยิงมาบ้างครับ13 ล้านคุณผู้ชมแล้วก็ระเบิดไป แล้วมาเริ่ม turn ที่2ครับคุณผู้ชมฝังสี่เงาของเจ้าโซนิกไปก่อนเลยครับเหลาสี่ทิศไปเหมือนเดิมเลยฝั่งยืนคิดไป4วันโอ้โหจังหวะนี้เกือบจะตายแล้วไล่ต่อยไป1ทีโดนที่เจ้าหมาแล้วก็ตามมาด้วยสวินสุนัขออกรบมาต่อระเบิดชิบะบอม8ล้าน damage ครับคุณผู้ชมนอนเทงเต้งไปแล้วเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็ปิดฉากด้วยโบรอสตีธรรมดาอ้าวไม่มีคอใช้อย่างนั้นเลยการยิงของโบรอสของเราในรอบนี้40ล้าน damage ยิงแบบมีโล่บูบอมด้วยนะเนี่ยคนต่อไปอันดับที่5คุณสโตเลียสพลัง27ล้านกดท้าสู้ไปเลยครับ เอาล่ะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วทีมของคุณสตอเลียสเร็วกว่าผมก็คือเจ้าโซนิกแล้วเปิดมาก่อนเลยโซนิกฝังสี่เงาเหล่าเข้ามาที่เต็มๆหน้าโบลอสแล้วก็สับสับสับแล้วเสียบลงมา7ล้าน damage แล้วโดนไล่ตีมา1ทีโดยยุงกระทืบขาลงไป2ล้านแสนแล้วไล่ตีมาอีก2ทีโอ้โหโดนไป4ล้าน damage แล้วไล่เตะไป1ทีเขาไม่ตีกระดูกแตกแล้วผมโดนเตะมาไม่ตีกระดูกแตกสีทองเหมือนกันแล้วก็ตาโซนิกของผมฝังสี่เงาแล้วเหล่าเข้าไปบ้างครับเหล่าไป4ทิศอีกฝั่งยืนคิดไป4วันเหมือนเดิมไล่ตีไป1ทีตีคิดที่เข้าไปแล้วก็ไล่ตบไป1ทีไม่ติดกระดูกแตกแล้วอัศวินสุนัขออกรบของเขายอดระเบิดมา21ล้าน damage ครับคุณผู้ชมตามมาด้วยเจ้ายุงไล่ตีมาต่อ2ล้าน damage โดนไล่ตีมาอีก2ทีจากมาชิบะและหวดไปอีก1ทีแถมมาแล้วก็ตามมาด้วยลูกเตะวายุสลาตันของคุณสตอเรียและ stun เข้ามาครับ3ตัวโอเคแต่ว่าไม่โดนจักรพรรดิเด็กนะคุณผู้ชมและตาจักรพรรดิเด็กของผมออก skill ultimate ไปอัศวินสุนัขออกรบปุ๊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 บตุ้มเท่าไหร่10ล้าน damage แค่นั้นเองแต่ว่า damage ที่แท้จริงผมอยู่ที่โบรอสแล้วตามมาที่โบรอสไปต่อสุดยอดพลังระเบิดถล่มดาวคาเมคาเม44ล้านคุณผู้ชมแถวล่างหายเลียงเยียงโบพาเขาไปทัวร์สวรรค์แบบไม่ต้องกลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นอีกเลยโอ้โหสุดจะจัด damage โบรอสตอนนี้ โอ้โหแล้วก็โดนระเบิดตายคุณผู้ชม ulti ทีเดียวพาเขาไปทัวร์แดนสวรรค์ฟรีแบบตีตั๋วไปไม่กลับหลับไม่ตื่นเอาละคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ผมก็ไต่ขึ้นลานประลองไม่ไหวแล้วอยู่อันดับที่5นี่แหละเดี๋ยวเราจะท้าสู้กับคุณกายหงิดกันเลยดีกว่าซึ่งการท้าสู้รอบแรกเนี่ยนะคุณผู้ชมผมก็จะใช้ทีมนี้ทีมเดิมที่เราสู้กับอันดับที่6กับอันดับที่5 2คนก่อนที่ผ่านมาเลยเดี๋ยวมาลองดูซิว่าถ้าเราจัดแบบนี้ได้จะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วการต่อสู้กับเทพเจ้ากายหงิดครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้สู้มาหลายเดือนเริ่ม เอาละครับคุณผู้ชมการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแล้วการต่อสู้คุณกายหยิดแล้วแน่นอนอยู่แล้วโซนิกของคุณกายหยิดจะต้องเร็วกว่าผมอยู่แล้วแล้วก็เปิดมาก่อนเลยฝังสี่เงาเข้ามาเหล่าที่หน้าโปรเต้และ damage เท่าไหร่ครับ10ล้าน damage โดนไล่ตีจากยุงมา1ทีปับปับแล้วเสียบลงไป4ล้าน6แสนและโดนหมาชิบาไล่ต่อมา1ที2ล้าน9แล้วมาแบบ double tap 2ตัวลงไป6ล้านไล่เตะไป1ทีไม่ติดกระดูกแตกแล้วเขาก็เตะมาไม่ติดเหมือนกันแล้วก็ตามมาด้วยลูกเตะวายุสลาตันครับ stun มา3ตัว stun 3สยองขวัญหรือเปล่าโอ้โหแล้วโดนไปจังหวะนี้ตัวไล่ตอดมาจากหมาชิบาอีก2ทีคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็โดนไล่เตะมาอีก1ทีไม่ติดกระดูกแตกสีทองเหมือนเดิมครับอัศวินสุนัขออกรบของคุณกายหยิด ulti เข้ามาบุ้มเข้ามาทีเดียว41ล้าน damage คุณผู้ชมเกือบจะตายหมดตี้แล้วตัวไล่ตีมาจากยูอีก1ทีแล้วก็ได้เวลาโปรเต้สวนคืนไปบ้างแต่ว่าแถวบนผมจะไม่ได้ตีตัวหนึ่งก็คือเจ้าจักรพรรดิเด็กแล้วก็ฝังสี่เงาเหล่าสี่ทิศไป8ล้าน2แสนแล้วก็ไล่ตีไปอีก1ที โดนก็เตะคืนมาเอาแล้วโบลอสผมหายไปเลยไม่ได้โจมตีคุณผู้ชมโอ้โหแล้วโดนยิงเข้ามาจังหวะนี้63ล้าน 63 ล้าน damage เลยวันน่ะโคตรจะแรงและตัวที่เหลือก็โดนไล่ตอดไปโดนไล่ตีไม่ได้ skill อะไรเลยโอ้โหคือใจเย็นๆสิตัวเองโอ้โหนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนี่ย one turn kill หรือเปล่าโอ้โหปูบอมยืนอึดถึกทนแล้วไม่ one turn kill อะอยู่รอดไม่ได้ถึง turn ที่2แล้วเหลือตัวเดียวยืนเงาๆแล้วโดนเหลากระบาลไปครับ11ล้าน damage โดนไปทัวร์สวรรค์อย่างรวดเร็วซึ่งทีมของคุณกายหงิดเนี่ยเขาจะเร็วกว่าทีมผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว3ตัวบนผมจะไม่ได้ออก skill จะเป็นตัวรับ damage ทั้งนั้นเลยนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเอาทีมนี้ไปสู้ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง การท้าทายคุณกายหงิดในลานประลองรอบที่2ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และมาถึงก็เหมือนเดิมครับฝังสีเงาของคุณกายหงิดเปิดมาก่อนเลยแล้วเหล่ากระบาลมาที่จักรพรรดิเด็กเต็มๆ10ล้าน damage โดนไล่ตีมา1ทียุงหวดมาจังหวะนี้5ล้าน7และตามด้วยหมาชิบะต่อยมา1ที4ล้านน่ะและอีก1ดอก2ล้าน7ในแรกลูกเตะกันไปคนละ1ดอกแล้วไม่ติดกระดูกแตกสีทองอะไรทั้งนั้นลูกเตะวายุสลาตานโดน stun มา3ตัวบนซึ่งผมได้เลี้ยงไว้เรียบร้อยแล้วเป็นตัว3ตัวบนที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่และโดนเขาไล่ตีไป1ทีโดนไล่ต่อยมาอีก1รอบแล้วก็หมาชิบะแมนเถมมาอีก1ทีแล้วจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมอัศวินสุนัขออกรบของคุณกายหงิดที่ damage โคตรจะแรงและระเบิดมาทีเดียว37ละ เอ๊ะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆทำไมมันโดนหมาชิบะบอมมาทีเดียวแรงขนาดนี้อัศวินจักรกล passive transform เมื่อลงสนามจะมอบลด damage ulti 40% ให้กับฝ่ายตัวเองทั้งหมดต่อเนื่อง2รอบยังเอาไม่อยู่อีกเลยครับเนี่ยเอาเราไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเรามาลองจัดตำแหน่งแบบนี้แล้วก็ไปสู้กันใหม่อีกรอบนึงดีกว่าโบรอสโปเต้มันจะได้ยิงสักครั้งไหมวะเนี่ย การต่อสู้รอบที่3ในลานประลองกับคุณกายหงิดได้เริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วและมาถึงก็เหมือนเดิมครับฝังซีเงาเขาเปิดมาก่อนเลยฟ้าฟ้าฟ้าปุ๊บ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 แล้วเสียบเข้ามา12ล้าน damage ครับโบรอสซับ damage ไปโดนไล่ตีมาจากยุงอีก5ล้าน7ไล่ต่อยมา1ที4ล้าน2และไล่ต่อยมา1ที6ล้าน9โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วลูกเตะวายุสลาตานซาตานมา3ตัวแถวบนเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม13ล้าน damage โดนไล่ตีมา1ที4ล้าน5แล้วหมาชิบะโลไล่ตีโอ้โหแล้วมันตีตัวโบรอสด้วยไงคุณผู้ชมแล้วระเบิดไปแล้วครับลูกน้องจีจี้แล้วก็โดนไล่เตะมา1ทีโบรอสผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกือบจะตายแล้วหมาชิบะบอมอัศวินสุนัขออกรบจังหวะนี้ของคุณกายหงิด50ล้าน damage คุณผู้ชมนอนเทงเต้งอีกแล้วไม่ได้ตีจริงๆว่าแถวหลังคือไปเร็วกว่าเพื่อนเลยเนี่ยแถวหลังแล้วโบรอสครับจังหวะนี้ระเบิดถล่มดาวและยิง ultimate เข้ามาเต็มๆเท่าไหร่โอ้โห51ล้าน8แสนไปทัวร์แดนสวรรค์ฟรีแบบตีตั๋วไม่กลับเลยทีมโปเต้หลับไม่ตื่นอีกเลยแล้วเหลือตัวเดียวยืนเงาๆโดนเขาเหล่ากระบาลไปครับจังหวะนี้เอาละนะคุณผู้ชมรอบสุดท้ายจริงๆแล้วรอบนี้ซึ่งผมจะใช้ทั้งโกเกสึและก็อัศวินจักรกลมา buff ลด damage ให้มากที่สุดมาดูกันสิว่าโบรอสของโปรเต้เนี่ยจะได้ยิงสักทีหรือเปล่าเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยการต่อสู้รอบสุดท้าย เอาละครับคุณผู้ชมการต่อสู้ครั้งที่ 4 รอบสุดท้ายของผมแล้ว มาดูว่ารอบนี้จะทำอะไรคุณกายหงิดได้หรือเปล่าแล้วมาถึงฝั่งซีเงาก็เปิดมาก่อนที่จักรพรรดิเด็กและโดนเสียบเข้าไป11ล้าน damage โดนไล่ตีมา1ทีโดยยุงเหมือนเดิมครับแล้ว5ล้าน4ล้าน6ไม่ถึง5ล้านแล้วก็โดนไล่ตีมาอีก2ทีโดนไปโคตรจะเยอะและลูกเตะวายุสลาตันของเกวินเขา stun มา3ตัวแถวบนเหมือนเดิมครับ10ล้าน damage โดนไล่ตีจากยุงมา1ทีฟับฟับฟับฟึบ5ล้าน1แสนโดนไล่ตีมาอีก2ทีโดยเจ้าหมาชิบะแล้วระเบิดไปแล้วครับลูกน้องกิกกี้ของโบรอส1ตัวแล้วอัศวินสุนัขออกรบของคุณกายหงิดมาเหมือนเดิมครับระเบิดชิบะบอม ulti เข้ามา4ล้าน2จะกี้โบรอสยังไม่ตายเอาว่ะโบรอสอาจจะได้สวนรอบนี้ เลี้ยวโบ ไม่ไหวคุณผู้ชมมาชิบะมันเอามันพรากจากชีวิตโบรอสของผมไปแล้วโบรอสผมไม่สามารถยืน ulti ได้ไหวแล้วก็น่าจะเป็น one turn kill แน่ๆครับรอบนี้อ่ะเฮือยังติดมายอทอยังติดมายอทอยังติดมายอทอไหมเล่าคือมันยากมากการที่โบรอสของเราจะได้ยิงทีนึงเนี่ยมันยากมากเลยเว้ยคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมคือโบรอสของคุณกายหงิดเนี่ยค่อนข้างจะเร็วซึ่งผมเนี่ยจะต้องใช้โซนิกในการ buff เพื่อที่เราจะได้ออกก่อนเขาและจุดสำคัญเลยคือผมจะต้องทน damage จากจักรพรรดิเด็กให้ได้ถ้าผมสามารถทน damage จากจักรพรรดิเด็กรอบนั้นได้เมื่อจักรพรรดิเด็ก ulti มาปุ๊บและผมไม่ตายนะถ้าโดนหมาชิบะไล่ตีมาต่ออีก2ทีแล้วผมไม่ตายผมจะได้ยิง1ทีคุณผู้ชมเรียกได้ว่ามีลูกน้องกีกี้กี่ตัวก็ไม่พอที่จะรับ damage จริงๆคือมันรุนแรงเกินไปเนี่ยคุณผู้ชมเฮือไล่ตีมาดอกละ6ล้าน9ใครจะไปยืนห้าวได้ต่อก็ต้องนอนฟอกันไปแบบนี้แหละและนี่ก็คือบทสรุปการต่อสู้โปรเต้ปะทะกายหงิดล่าสุดมันก็ทำให้ผมได้อัปเกรดเป็นกระสอบทรายแบบสมบูรณ์แบบ 100% ขำทำไมวะเนี่ย